ตำรวจทองผาภูมิรวบสองสามีภรรยาซุกยาบ้า 50 ล้านเม็ดมากับรถหกล้อบรรทุกของเก่า เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พศ 2566 พันตำรวจเอกมนตรีแตงโต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ พันเอกพงษ์พัฒน์ห้องศิลหลาก ผู้บังคับการเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี พันตำรวจเอกสุกิจก้องจตุศักดิ์ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 นายชาคริตตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาค 7 เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดกาญจนบุรี และเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด ร่วมกันจับกุมนายปีติพันธ์น้อมสูงเนิน และนางสาวพรสิริคงนานดีสองสามีภรรยาชาวอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมรถบรรทุกยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียน 70-1146 จังหวัดมุกดาหาร พร้อมยาบ้า 50 ล้านเม็ดได้ที่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ของกลางยาบ้าทั้งหมดบรรจุในกระสอบปุ๋ยลักษณะคล้ายกระสอบบรรจุขวดพลาสติก เศษเหล็กหรือเศษอลูมิเนียมเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ การจับกุมยาบ้าในครั้งนี้ถือว่ามากสุดในประวัติศาสตร์ที่เคยจับกุมได้ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ขอขอบคุณ บริษัทพีทแอนด์พีคอนซัลแทน ผู้ให้การสนับสนุนโครงการ ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนที่ผู้ปกครองมีรายได้น้อย